วันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกาทุกคน วันนี้พามา Outlet Mall นะ มาดูร้าน Brand name ต่างๆ ที่อยู่ในที่นี้นะ มีทั้งหมด 4 ร้าน วันนี้จะโชว์ให้ดูก็จะเป็น Coach ลดราคาอยู่แล้ววันนี้ขอบอกเลยที่จอดรถ โอ้โห แน่นมาก ราคาที่ลดก็ขึ้นตามป้ายเลยนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทุกคน ไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าแต่ละที่คนเยอะนี่ extra 25% off เลยจ้ะสำหรับ Coach ส่วนร้านต่อไปก็มาดูกันเลย อันนี้ Kate Spade ลดเหมือนกันทุกคน ต่อไปก็ Michael Kors Michael Kors ก็ 25% off เหมือนกัน ลดหลายอย่างมาก ใครอยากมาก็มาได้เลยช่วงนี้เขาช้อปปิ้งกันล่วงหน้ามาก ๆ เลยก่อนที่จะเป็นคริสต์มาส นี่นะจ๊ะ ถ่ายให้ดู อีกร้านหนึ่งที่คนต่อคิวเข้าเลยนะทุกคน ร้านนี้เราก็มาเดินบ่อยเหมือนกันนะ นี่ร้านต่อไปก็คือจะเป็น Tory Burch ใครชอบ Tory Burch ก็มาเลยเนี่ยโอ้โห กระเป๋าร้านนี้สวยนะ แต่ก่อนเรามาบ่อยแบบมาดูบ่อยมาซื้อบ่อยมาก เพราะว่ามีคนฝากซื้อด้วยเนี่ย ราคาที่ลดนี่จ้า 50%แล้วก็ extra 20%ก็แล้วแต่รายการสินค้านะ ใครที่อยากมาช็อปช่วงนี้มาเลยเพราะว่าเป็นช่วง Black Friday อยู่ทุกคน Outlet Mall